จะทำการหั่นนะทุกคน
Yeah.
วันนี้ชิ้นหนามาก นี่โอ้สุกดีสุกดีเลยไอ้จะสุกดี โอ้ย แต่เราไม่รู้ว่าข้างในมันสุกหรือเปล่าโอ้ยกระดูกร่อนเลยกระดูกหายกระดูกร่อนเลยคนตา โอ้สุดยอด กรอบมาก แล้วนุ่มมากล่ะ โอ้ยทุกคนข้างในนุ่มมากข้างในนุ่ม
โอ้น่ากิน
น่ากินมากครับ ชิมดิจะชิมไหม
เดี๋ยวแม่ อยากชิมหน่อย
ชิมไหมเนี่ยนะชิมเออชิมเลยไม่เป็นไร โอ้ยชิมกันหมดเลยแบบนี้เอามากินเลยกินเลย ตอนนี้ถูกใจกันเลยพี่น้อง เนื้อนุ่มมากอร่อยถูกใจทุกคน เอาปลาที่บนนะ เนี่ย เป็นไงน้องจ๊ะนี่หมูกรอบหมูอบหมูกรอบก็จ้ะละเดี๋ยวไปกินกันเลยกันล่ะ นี่จ้าก็เป็น หมูกรอบนะจ๊ะหมูอบหรือหมูกรอบเป็นมันฝรั่งต้มเป็นหัวเลยจ้ะ เป็นหัวจังสีเนาะ บราวซอสแล้วก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วของข่อยแล้วก็เป็นสลัดเนาะจ้ะข่อยสิกินกับ อหย่างเกาะข้าวเหนียว <laughs> นั่นล่ะจ้าจะได้กะเดี๋ยวไปกินกันเลยจ้า น่ากินเนาะ
Mm-hmm. And here you have ฝรั่ง
โอ้ นั่งรอ เออ
And Matthew.
นั่งรอ
กับทุกคน
แมทธิว
สวัสดีทุกคนสวัสดีไหมผมสบายดี
อ่าฮะวันนี้ได้อะไรกินกัน
หมู
หมู
สวัสดี
กรอบผัก
กรอบ
มันฝรั่ง
โอ้โห โอ้โห
บราวน์ซอส
ถูกใจ
En ฝรั่ง
โอ้ยพี่น้องจ๋าสิให้เบิง ฝนตกหิมะลงเด้อทุกคนจ๋า
Nej, det skulle vara den här sidan så jag kan se.
ปาติโท คักเน รอใช่ไหมเนี่ยรอกินใช่ไหม
อ่า
อือหือ
เอะจะอลาลา
เหรอ
Mm.
อ๋อเดี๋ยวอ๋อ
Oh, oh.
โอ ลาลา
โอ้ป๊าป๊าได้
I'm second, yes.
อ้าวป๊าป๊าชิ้นไหนโอ้มันนี่ พอ
I want all of this.
ฮะ
All of this. Only hard. I want only this hard ones. Only.
เอาแต่ไอ้นี่หนังเหรอหนังกรอบ
On,
It's okay
on everyone.
นะ
För jag älskar kött.
Nej, just you.
ขอชิมนะ
<laughs> That one not. First to me, we say.
อ้าว
That one.
อันนี้
Yeah. Oh, Nick Noy. Something more. Take more.
โอ้กินเยอะ
Yeah.
อะไรอะ
Okay, I start with that.
Så
Yeah.
ๆDen där ska jag ha.
potet
Yeah.
อะไรจะกินกว่า
สาม
Yeah.
Jag ska ha den där
โอเค
gröna.
โอเค
Brun sås, blå sås, varsågod. โอเคมาเจล din tur.
เอาอันนี้
No.
โอ้ อัน นี้
Men jag ska inte bara, jag måste bara skära små bitar.
สูนะลูก
Nej, det är så klart.
แล้วก็แม่เอา
โอ้แม่เย่
Who last? Alexander.
แม่เอาอันนี้แม่เอาหนึ่งชิ้นก่อนโอเคอเล็กเอาชิ้นไหน อันนี้
Oh, den där vill jag ha.
โอ้เบิ่งอเล็กที่เอาชิ้นนี้พี่ น้อง
Mamma, den du tog större. Nej, men jag tog större. Ja, แล้วก็
เอาชิ้นนี้ไหนนี่
Nej, nej. Nej, det var ni.
โอเค เออให้น้องก่อนสิ
Nej, nej, men อันนี้
Stora ben.
เอาเลยอเล็กอ่ะ
Åh, Alex.
Kan du ta lite sallad?
แม่ Vill du ha potato
Man kan ta sallad eller?
เอา varsågod.
Mm.
โอเค
Kan jag
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฝนให้
Mhm.
Varsågod. โอ้ snö kommer för mycket.
Mm.
Mhm.
Fan alltså.
หิมะตกหลายเลยพี่น้องจ๋าหิมะ ตก
Tänk om pappa kommer imorgon. En snöstorm imorgon.
Mm.
Det kommer inte jag bli glad.
โอ้
Brown sauce.
Oh, let's eat, let's eat. Oh, brown sauce, I love. ต้องเร็วเร็ว
Pappa kan take mot Leo.
No, you're not.
ชอบ
จิประมาณนี้
ในมันฝรั่ง
น่ากินเนาะฝรั่ง
Mm?
น่ากินน่ะ
Jag want brown sauce.
Yeah, I know, I mean
Huh?
น่ากิน WTO ser gott ut.
Ja, ja.
โอ้
Ser jättegott.
เอามาเซสิ
My turn.
วิเศษโอ้ของฝรั่งน่ากินหลายพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
Yes.
โอเค Varsågod.
Good food for Falang, yeah.
Hvordan går det? Bra?
Good.
อเล็กซ์โอ้อเล็กถูกใจเลยหั่นอย่างเดียวเลยเล็ก กินข้าวแล้วนะจ้าด้วยอากาศที่น่าเบื่อมากประสันตัวพี่น้องจ้าอากาศฝนตกของเรามีข้าวเหนียวกับ
โอเค
จิ้มแจ่ว
กิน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 
แม็กแม็ก
โอ้
คนละคนละว้าวโอ้โหแมทน่ากินมากลูก
อืม
ขอบคุณครับนะ
Varsågod.
อืมต้องชิมมันฝรั่งก่อน
อืม
Ja, kan jag göra en kopi? Jag spiller.
Vad gör du?
Los man farang on the floor.
อ่า
ไม่ดี
อืม
แม่ทำความสะอาด
Mamma, med brunsås på.
ไม่ดีแม่ทำความสะอาดอะไรก่อน
Vad?
อืม
อือหืออเล็กอร่อยเลยลูก
อืม
You like this?
อืม
This is so good.
ถูกใจป๊าป๊าด้วย
ดูหมูกรอ
อืม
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 อร่อยมากเนาะ
อื
อืม
ม
คงกินไม่ได้
หืม
จัดมาก
ฟันจะหลุดอีกเหรอ
สอง
สอง อืม
ผมกินได้
ดูหมูกรอบ สวยมาก
อืม
ๆลุย
อืม
อืม อืม Jeg ikke smaker på kjøtt enn. Jeg bare smaker på den.
อืม อืม อืม
มันไม่อร่อยมาก
อืม กินเลยอะไร
อืมผมจะกินเลย
อืม อยากให้มีความสุขในการกิน พอบ้านเพิ่นเฮ็ดงานมาเมื่อยๆเพิ่นกะ ถ้าอาหารแบบอาหารหลักก็คืออาหารเย็นของเพิ่นจังซี่นะจ๊ะก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่นแบบ มีความสุขในการกินน่ะนะ จังหนุ่มๆเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นกะ อาหารถูกปากแน่บ่ถูกปากต้องกลับมากินฝีมืออีแม่จังซี่จ้ะ อยากกินหยังอีแม่ก็เฮ็ดได้อีแม่ก็เฮ็ดให้อะจ้ะ ป๊าป๊าสลัดมันอูดฟรา
Oh, sorry.
อือหือ
อืม
Jag vill också ha potatismos. Mm. Och nu jag för mig.
อเล็กเอาบรุนซอสหน่อยไหมไม่เอา
พ่อจะช่วยผมทำมันบด
ผมมีมันบดด้วย
อืม อืม เอาน้ำจิ้มกับแม่
Använd din gaffel också sen.
ลองชิมดู
Ja, jag måste först skära i små bitar. Så går det inte.
อันนี้อะไร
อืม
อะไร
น้ำจิ้มแจ่ว
มีอะไร
มีน้ำมะขามด้วย
อ๋อแทมมาริน
อืม
ผมรู้
อืม
โอ้ น่ากิน
อืมน่ากิน
อืม ของผมอร่อยกว่า
โอเค ของแม่อร่อยกว่ามีข้าวเหนียวด้วย
อือฮึ
เออทำไม
เฮ้ยฝนตกนะพี่น้อง ไม่เป็นไรลูกวางลงเช็ดได้ตรงเนี้ย
อืม
อืมป้าป๋าหิวข้าวเหรอ
โอ้กินเยอะ
อืมกินเยอะๆป้าป๋าอันนี้อเล็กไม่กินใช่ไหม
ใช่
เอามาให้แม่ครับ ถูกใจแมทธิวไม่พูดเลยป๊าป๋า
อืม
Get not good
So good. อืม
Pratar du inte?
Oh, jag glömde.
Mhm.
พอ
Not eat too much, just forget.
ลืม
Mhm.
I sure.
ชอบ
พ่อดิงดอง
Sure.
พอดิงดอง
What do you say to Papa?
พ่อดิงดอง
อืม
เมื่อไรพ่อ พูด
Maybe I have to walk to training tomorrow.
เดี๋ยวก่อนนะ
เมื่อไรพ่อพูดชอบ
อืม
พ่อพูดอย่างนี้ชอบ
อ่า
Hey, Mama learned me something new today.
What?
ปอกเปลือก ปลอกเปลือกมันฝรั่ง
Plopp.
ปอก
Bak.
เปลือก
Blök. Man falang.
นะ
Bak, blök. Hon bara, you must do like this. Blök. Blök.
อื
I don't
ม
No good, no good teacher. Kiss you must do this.
นะ
ต้องโชคดี
เหรอ
ทำไมแม่ลืม
แม่ไม่ลืม
เดี๋ยวก่อนอ่ะเจ็บ
Yep.
เพิ่นอันฟันเพิ่นโยกอีกเลยนะพี่น้อง มาแล้วแล้ว
โชคดีเพราะแม่ทำหมูกรอบอร่อยจริงๆแล้วมากๆเราก็ทำอาหารอร่อยจริงๆแล้วมากๆ
Tack.
ขอบคุณค่ะ
Oj.
Ah, milk is so good for the body. Men vad är det där bakspegeln då?
อืม
Åh, det här är så jävla jobbigt.
นี่
โอ้ป้าป๋าหมดแล้ว
Nej. Jag mår här.
พุทธลาสกันดิน
Jaha. Mm. Så gott.
เอ้ยคนนี้ ชิ้นใหญ่มากอันเนี้ย กินหมดไหมอ่ะ ไม่รู้ โอ้เล็กหมดแล้วอ่ะ
อืมอืม
เอาอีกไหม
อืมอืม
ไม่รู้
แมทธิวมาแมทธิวหมดแล้วอ่ะ
อืม
หมดยังอ่ะ
ดู
กินไป
Kolla måste man av. Oj.
De här ska jag bara tugga på.
หืม เจ็บฟัน
Jag tuggar.
อืม
Gurka.
อืม
Gummi.
ฟันพันโยกอย่างนี้เหรอ
Måste svälja den så.
อืมพี่น้อง หมูกรอบ
Oh, one more.
ยังเหลือนะ
No, papi. Okay.
Den går aldrig sönder.
ก็บิดตาสีนั่นนะ
Den går aldrig sönder.
อืม
Oj.
<laughs> ถูกใจไหม
Mm.
Mm.
กินดีๆ เดี๋ยวฟันจะหลุดไปด้วยแมทธิว มีเยอะเหรอ
När du gör så det inte känns mer, men när du drar det mer.
อือหือ Byta sida, byta här sida.
Mm?
Äta med mig.
Men är ni ben?
Nej.
Vad är det här?
Nej.
Vad är det här då?
Mycket ben.
Farligt!
Nej. กระดูกอ่อน
Aj.
Inga mammas mat är farlig. Only when she sometimes make pepparkakor.
เคี้ยวไม่ได้อ่ะ ปวดอ่ะ กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินอันเนี้ย เดี๋ยวฟันจะหลุดซะก่อน
Det är bra. Det är bra att den går bort.
Ja, men
Nu kan jag äta på en sida.
det gör ont.
Mm.
Det är inte det betyder.
Mm, gör det. Gör det mer ont än när du drar ut mina tänder?
Det är sekunder bara.
Kan du inte äta det här borta då kan jag ta det.
Tyst nu, jag tar det. Åh jäklar vad hårt den här var. Dra på den.
มันเจ็บอันนั้นนะเจ็บฟันนะเนาะ
Ja, mycket.
Oh, hello.
Ja, du får.
Vill du ha hand om här också?
Ja.
Oj, den gick jag kan skära.
โอ้โหป๊าป๊าแล้วเอาอันนี้มาใส่นี่
Nej men.
How do you get this to half?
Jag sa en.
No.
Du halv.
You want half?
Du är halv.
Ja. Jo.
Jaha.
Jag behövde. Nej, det går bra. You know what you give me? Like this and you get half?
อือหือ
Pump no.
เหรอ
Nej.
Ja, okej. Aha. Det går inte, mamma.
มา
Oh, gracias.
อืมอร่อยมาก
Mm.
แต่อิ่มแล้ว กินได้นิดเดียว
โอ้ขอบคุณนะ
Come on.
แม่กินหมดหรือเปล่าลูก ชิ้นใหญ่นั้นน่ะกินหมดไหม
We'll see.
Men potatis kan du äta.
Den här kan jag bita sönder idag tror jag.
What are you doing now?
อ่ะ What I do?
You're taking all off the good things <laughs> from everything.
Yes. Yes.
<laughs> Just leave meat.
Yes. I give you ไงแต่ you ไม่เอาไง
Mm-hmm. Oh, vilken diss! ขอบคุณนะ
โอ้โหป๊าป๊า
Oh my god.
What?
กินสลัดให้หน่อย
Mhm.
What? Huh? Chip, tap, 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 tip, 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 tip. Tap, tap, tap,
Tänk tänk om
tap, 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 tap.
jag vill näsa med där då? Och du torkar åt munnen, vad det jag menar?
Har du gjort det?
Va?
Nej, på riktigt.
Nej, sa jag ju.
อเล็กเอาอีกไหม
ไม่
ป๊าป๊าเอาอีกไหม
Nej.
เหลือแมทธิว
I'm good. I'm in.
โอเค
Why you don't ask me?
ก็แม่เห็นอยู่ชิ้นเนี้ยยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
ผมกินไม่ได้
กินไม่ได้เจ็บอะไว้นี่ก่อน กินไม่ได้ไงหรือจะเอาอันนี้ ไม่เอา
But mashed potatoes in.
กินไม่ได้เลยปวดฟันแล้วอ่ะ
กินอาหารเช้า
โอเคจ้าสุภูสุขคนจ้ามือนี้ก็ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าพอกันไหมในคลิปวิดีโอหน้าด้วยจ้า
โอเค
สวัสดี สวัสดี
โอเคค่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย
Bye bye.
ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย